สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะพี่ พอดีห้องน้ำน้ำมันไม่ไหลอีกแล้วค่ะ รบกวนมาดูให้ทีได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปแก้ให้นะครับ <sighs> วันๆมีแต่เรื่อง ผมชื่อเบลครับ เป็นช่างประปาประจำโครงการนี้ ชีวิตประจำวันของผมเหรอครับ ทำงาน ทำงาน แล้วก็ทำงาน ลูกบ้านที่เนี่ยมีปัญหาทุกวัน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมต้องมาแก้ปัญหาครับ บ้านหลังนี้แหละครับ โทษนะครับ ช่างประปามาแล้วครับ มีใครอยู่ไหมครับ ประตูไม่ได้ล็อกนี่หว่า อะไรของเขาวะเนี่ย นัดไม่เป็นนัดเลย ขออนุญาตนะ มีใครอยู่ไหม ขอขึ้นข้างบนนะครับ คุณเจ้าของบ้านอยู่ไหมครับ ขอโทษนะครับ
Oh yeah.
พี่คะ พี่คะ พี่
ว่าไงนะครับคุณผู้หญิง
หนูบอกว่าขอโทษนะคะที่ให้รอนาน
ไม่เป็นไรเลยครับ
รบกวนด้วยนะคะ
ได้ครับคุณผู้หญิงเดี๋ยวจะรีบแก้ให้นะครับ
อาทิตย์ที่แล้วช่างคนก่อนเพิ่งมาซ่อมไปเองค่ะ แต่แก้ยังไม่หาย
ไม่เป็นไรนะครับ ท่อแตกเป็นเรื่องปกติ พี่ก็แตกบ่อยๆเหมือนกันนะครับ หมายถึงท่อน้ำนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่อแตกอีก เรียกได้เลยนะ เดี๋ยวมาซ่อมให้เรื่อยๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ รบกวนพี่หน่อยนะ เดี๋ยวหนูขอไปหาแว่นก่อน สายตาหนูไม่ค่อยดีอะค่ะ ไม่รู้ทำแว่นหล่นไว้ที่ไหน
ให้พี่ไปช่วยหาไหมครับ เดี๋ยวมิเตอร์น้ำมาพี่ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาซ่อมทีหลังก็ได้
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ห้องอาจจะรกนิดนึงนะคะพี่ แต่หนูจำได้ว่าหนูวางไว้ตรงเนี้ย
อาจจะตกอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครับ
เออใช่ มันอาจจะตกอยู่ก็ได้เนาะ
ใช่เลยครับ
ไม่มีเลยค่ะพี่
ซ้ายหน่อยครับ
ไม่มีค่ะพี่
ขวาอีกนิดครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ซ้ายอีกหน่อยครับ
Oh yeah.
ขวาครับ
พี่หนูหาจนเมื่อยหมดแล้วเนี่ย เหงื่อออกเต็มตัวหมดแล้วอะ
เหงื่อออกแล้วครับ อาบน้ำไหมครับ
จะอาบน้ำได้ไงอะน้ำมันยังแตกอยู่เลย
พี่ก็แตกเหมือนกันนะครับ
แตกอะไรคะพี่
หมายถึงน้ำประปาครับ งั้นเดี๋ยวพี่รีบไปซ่อมให้ก่อนนะครับ
แปลกๆนะพี่เนี่ย เสร็จแล้วยังคะพี่
เสร็จพอดีเลยครับ หนูจำน้ำอะไรไหมจ๊ะ
หนูยังหาแว่นไม่เจอเลยอ่ะพี่ เดี๋ยวพออาบน้ำเสร็จก็ต้องรีบออกมาทำธุระ ต้องมาหาแว่นอีก หนูกลัวเหงื่อหนูออกอ่ะ เราไปหาแว่นกันก่อนดีกว่า
ดีครับ งั้นเราไปหาแม่กันต่อเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
เหยียบซ้ายนะครับ ดีครับ ขวา ขวานิดนึงครับ ดีครับ ลองขยับขึ้นนี้อีกหน่อยครับ อีกนิดครับ ซ้ายครับ ขวา ลองขยับอีกรอบครับ ขวาอีกหน่อยครับ ลองขยับ
พี่ หนูว่านะถ้าช่วยกันหาแบบนี้มันคงไม่เจอหรอก พี่ขึ้นไปหาอีกห้องดีกว่า
ได้ครับ เดี๋ยวผมไปหาอีกห้องหนึ่งครับ สุดยอดเลย สวยขนาดเนี้ย ไม่มีผัวได้ไงวะ ว่าแต่ แว่นมันหายไปไหนเนี่ย ไหนวะ เฮ้ย มีผัวแล้วนี่หว่า
พี่คะเจอแว่นตาหนูยัง
ไม่เจอครับ เจอแต่บัตรประชาชนแฟนหนู
แฟน
ใช่ครับ นี่ไง
อ๋อไม่ใช่บัตรประชาชนของแฟนหนูหรอกค่ะ
แล้วของใครล่ะครับ
ของหนูเองค่ะพี่
ของหนูเองค่ะพี่
แต่ในนั้นมันเป็นนายนะครับ
แหมพี่คนเราก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงกันบ้าง
ฮะ งั้น ผมขอตัวก่อนดีกว่าครับ
จะรีบไปไหนเหรอคะ งั้น เรามาท่องโลกกว้างกันเลยดีกว่า
ผมชื่อเบลครับ เป็นช่างประปาประจำโครงการนี้ ชีวิตประจำวันของผมเหรอครับ ทำงาน ทำงาน แล้วก็ทำงาน สรุปแล้ววันนี้ ผมแก้ปัญหาไม่สำเร็จครับ โอ้ โอ้ อ้า อ้า โอ้ อ้า โอ้